หลิ่วหมิงตอนที่ 1106 ชาติก่อนและชาตินี้หากเป็นดังเช่นหลัวโหวกล่าวจริง หลิ่วหมิงที่อยู่ตรงหน้าคนนี้ย่อมมีระดับพลังและความสามารถเหมือนกับตนทุกประการ แม้ก่อนนี้เขาจะเคยจำลองศัตรูทุกคนที่เคยพบในดวงตามายา แต่กลับไม่เคยยืนอยู่ตรงข้ามกับตนเอง และต้องคิดหาทุกวิธีเพื่อล้มตนเองเฉกเช่นวันนี้มาก่อน อินหลิวที่อยู่ด้านข้างเห็นทุกสิ่งที่กระจกฉาย รวมถึงหลิ่วหมิงที่เพิ่งปรากฏตัวออกมาแต่ไม่เผยสีหน้าประหลาดใจแม้แต่น้อย เขามองดูด้วยสีหน้าเรียบเฉย ทว่าเมื่อเขามองเห็นภาพบางอย่าง คิ้วก็ขยับเล็กน้อยในที่สุดก็ทำหน้าครุ่นคิด หลิ่วหมิงไม่มีเวลาสนใจอินหลิวที่อยู่ด้านข้าง ความคิดกำลังแล่นเร็วจีใคร่ครวญถึงการโจมตีแต่ละอย่างที่ตนเองอาจจะโจมตีมารวมถึงวิธีรับมือที่เหมาะสม พร้อมกันนั้นในร่างก็ลอบรวบรวมพลังเวท หากตนเองที่อยู่เบื้องหน้าเคลื่อนไหวแม้เพียงนิดก็จะส่งการโจมตีออกไปสยบอีกฝ่ายก่อนอย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อย ทว่าหลิ่วหมิงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกลับมองด้วยแววตาเหยียดหยัน ยืนนิ่งไม่ขยับอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่ไกลนัก ทั้งสองคนคุมเชิงกันอยู่เช่นนี้ จนกระทั่งกระจกสีเทาเปล่งแสงอีกครั้ง ลำแสงสีเทาสายหนึ่งพุ่งพรวดออกมาล้อมร่างกายของอินหลิวเอาไว้ หลิ่วหมิงเลิกคิ้วสมาธิส่วนใหญ่ยังคงจดจ่ออยู่กับตนเองอีกคนที่อยู่ตรงหน้า แต่ปลายหางตาเหลือบมอง ปรากฏว่าอินหลิวผู้นี้ไม่ได้พยายามหลบหลีกอย่างเสียเปล่าเช่นนั้นเหมือนหลิ่วหมิงเมื่อตอนแรก และไม่มีสีหน้าหวาดหวั่นแม้แต่น้อย เขาเพียงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมปล่อยให้แสงสีเทาล้อมตนเองเอาไว้ อึดใจต่อมากระจกสีเทาตรงหน้าก็มีแสงเรืองรองเคลื่อนไหว หลังจากนั้นก็มีภาพเหตุการณ์ภาพแล้วภาพเล่าปรากฏขึ้นมา นั่นย่อมเป็นเรื่องราวชีวิตของอินหลิว หลิ่วหมิงมองเพียงชั่วแอวบก็หันกลับมามองอินหลิว ใบหน้าเผยสีหน้าไม่ยากจะเชื่อ อินหลิวกลับเพ่งมองภาพเหตุการณ์ในกระจกนิ่ง สีหน้าเรียบเฉยในดวงตามีประกายประหลาดบางอย่างเลือนราง ภาพที่ปรากฏขึ้นในกระจกคือหมู่เขาสูงตระหง่านที่ทอดยาวต่อกันแห่งหนึ่ง เมฆหมอกสีขาวลอยล่องเวียนนวลอยู่รอบหมู่เขาที่ซ้อนสลับเป็นชั้นๆบนยอดเขาเขียวชอุ่นมีหออาคารและตำหนักอันหรูหราหลังแล้วหลังเล่าเห็นเด่นชัด เห็นชัดยิ่งว่าเป็นสถานที่อันเยี่ยมยอดสำหรับการฝึกฝนสักแห่งบนโลกมนุษย์ที่ซึ่งปราณจิตวิญญาณแห่งฟ้าดินรวมตัวกันอยู่ ในลานกว้างของเรือนปลายหลังคาโค้งแห่งหนึ่งบนยอดเขาเขียวขจี เด็กหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาสวมชุดสีเทาผู้หนึ่งกำลังนั่งขัดสมาธิหันหน้าเข้าหาดวงตะวันอยู่บนหินเขียวก้อนยักษ์ เขาสูดลมหายใจเข้าออกอย่างมีจังหวะ ฝึกฝนอย่างนิ่งสงบ หน้าตาของเด็กหนุ่มชุดเทาคล้ายกับอินหลิวอยู่หลายส่วน หลิ่วหมิงผู้ล่วงรู้อิทธิฤทธิ์ของค่ายกลอนทการก่อเกิดอยู่แล้ว ในใจย่อมรู้กระจ่างว่าเด็กหนุ่มผู้นี้ก็คืออินหลิวในอดีต เขาก็เป็นเผ่ามนุษย์ผู้หนึ่งเช่นกัน สิ่งที่ทำให้หลิ่วหมิงตกตะลึงที่สุดก็คือเขาจิตวิญญาณแห่งนี้ดูคุ้นตายิ่งนัก มันเหมือนกับเทือกเขาหมื่นวิญญาณ ส่วนยอดเขาเขียวขจีที่เด็กหนุ่มชุดเทาอยู่ก็คือยอดเขาเมฆาเขียวที่เขาเคยไปเยือนครั้งหนึ่งตอนแรกเข้านิกายยอดบริสุทธิ์ เมื่ออินหลิวเห็นภาพเหล่านี้ตรงหน้า ในดวงตาก็มีแววตาหวนคะนึงปรากฏขึ้นเลือนราง แต่สีหน้าเขากลับนิ่งสงบคล้ายกำลังมองคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับตนอย่างสิ้นเชิงคนหนึ่ง หลิ่วหมิงฝืนกดความตกตะลึงในใจตนเองไว้แล้วมองดูต่อไป ภาพในกระจกเปลี่ยนไปไม่หยุดเขามองดูภาพเด็กหนุ่มชุดเทาฝึกฝน เลื่อนระดับและฝึกปรือฝีมือภาพแล้วภาพเล่า ในใจหลิ่วหมิงยิ่งตกตะลึงเขายิ่งแน่ใจว่าคนผู้นี้เป็นศิษย์ของยอดเขาเมฆาเขียวของนิกายยอดบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ผ่านไปไม่นานภาพก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง เด็กหนุ่มชุดเทาเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขากลายเป็นชายหนุ่มผู้หล่อเหลาสง่างามที่ปรากฏตัวอยู่ในตำหนักใหญ่สีทองอร่ามแห่งหนึ่ง ข้างกายเขามีชายหนุ่มที่สวมเสื้อผ้าแตกต่างกันยืนอยู่10 กว่าคน แต่ละคนบรรยากาศไม่ธรรมดาเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ทุกคนกำลังจดจ่อสมาธิตั้งใจฟังผู้เฒ่าผมขาวใบหน้าเยาว์วัยที่ถือแส้นักพรตนั่งอยู่บนตำแหน่งประมุขในห้องโถงเอ่ยอะไรบางอย่าง เหนือศีรษะของผู้เฒ่ามีป้ายมหึมาแผ่นหนึ่งแขวนอยู่ บนนั้นเขียนตัวอักษรแบบโบราณอันทรงพลังไว้3ตัวว่า วังเจดีย์ ด้านหลังผู้เฒ่ามีแท่นบูชาสี่เหลี่ยมผืนผ้าปูผ้าแพรต่วนสีเหลืองแท่นหนึ่ง บนแท่นนั้นมีโคมสำริดโบราณขนาดเล็กดวงแล้วดวงเล่ามากถึง 17-18 ดวง โคมน้อยแต่ละดวงล้วนมีเปลวเพลิงขนาดเท่าเมล็ดถั่วอยู่ดวงหนึ่ง สีสันแตกต่างกันไป ต่อจากนั้นภาพก็เปลี่ยนผันอีกครั้ง หุบเขาสีเขียวหยกอันเขียวขจีลูกหนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้า ด้านในหุบเขาเต็มไปด้วยเสียงสกุณาบุปผาบานสะพรั่ง เป็นทิวทัศน์ของแดนสวรรค์อันสงบสุขตัดขาดจากโลกภายนอก นอกจากกระท่อมฟางหยาบๆไม่กี่หลังกับสวนสมุนไพรไม่กี่หมู่ก็มีทะเลสาบสีฟ้าใสแห่งหนึ่ง ใจกลางทะเลสาบคือตาน้ำพุขนาดยักษ์ที่มีน้ำพุใสแจ๋วผุดออกมาไม่หยุด ทะเลสาบเชื่อมกับธารน้ำสายหนึ่งซึ่งมีสะพานหินโค้ง หนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีกำลังยืนอิงแอบกัน พวกเขาดูเหมือนชายหญิงวัยเยาว์สองคนที่กำลังอยู่ในห้วงรัก ชายหนุ่มใบหน้าขาวผ่องไร้หนวดเครา บนศีรษะปักปิ่นเงินยาวหลายชั่วนอเล่มหนึ่ง อาภรณ์สีครามบนร่างพลิ้วไหวตามสายลม บนแผ่นหลังคือกระบี่ยาวไร้ฝักเล่มหนึ่ง หน้าตาองอาจยิ่งนักส่วนหญิงสาวสวมอาภรณ์สีขาวพิสุทธิ์ ผมยาวจรดบั้นเอวหน้าตางดงามหมดจดเหมือนนกน้อยอิงแอบในอ้อมอกของชายหนุ่ม เวลานี้เขากำลังชี้มือข้างหนึ่งไปที่น้ำพุใสใจกลางทะเลสาบและพูดบางอย่างด้วยท่าทางกระตือรือร้น ความตื่นเต้นยินดีล้นออกมาในคำพูดและสีหน้า ส่วนหญิงสาวก็เหมือนจะถูกเขาหยอกล้อจนอารมณ์ดีจึงปิดปากหัวเราะคิกคักไม่หยุด เมื่ออินหลิวที่อยู่หน้ากระจกสีเทาเห็นภาพนี้ ดวงตาทั้งสองข้างก็เหม่อลอยเล็กน้อยอย่างหาได้ยากก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆ แต่หลิ่วหมิงเห็นแล้วกลับมองตาค้าง หุบเขาน้อยสีเขียวหยกแห่งนี้ไม่ใช่ที่อื่น แต่มันคือหุบเขาน้ำพุเงิน ที่หลงเหยียนเฟยเคยพาเขาไปเยือน ทันใดนั้นเขาก็สัมผัสบางอย่างได้เลือนรางจึงรีบรั้งสายตากลับมามอง ตนเองที่อยู่ด้านหน้าเขาจับจ้องมันไม่ละสายตาดวงตาทอประกายเลือนรางก่อนจะถอยหลังไป 2-3 ก้าวอย่างเงียบเชียบ ผลปรากฏว่า หลิ่วหมิงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกลับก้าวมาข้างหน้า 2-3 ก้าวดุจเดียวกัน จากนั้นก็หยุดแล้วมองมาทางตน หลิ่วหมิงเห็นเช่นนี้ในใจก็สบายใจขึ้นเล็กน้อยแล้วใช้หางตาเหลือบมองภาพบนกระจกสีเทาอีกครั้ง ยามนี้บนบานกระจกฉายภาพการต่อสู้อันดุเดือดอย่างยิ่งฉากหนึ่ง ทิวทัศน์เบื้องหลังคือพื้นที่มืดสลัวที่มีหมอกสีเทาหม่นคล้ายจะเป็นถ้ำบางแห่ง อินหลิวสะบัดกระบี่ยาวในมือจนเกิดเป็นประกายเย็นเยียบอกลุ่มหนึ่ง เงากระบี่ซ้อนกันหลายชั้นสู้รบกับผีร้ายเกราะดำผมเผ้ารกรุงรังที่มีปราณสีดำวนเวียนอยู่รอบตัวตนหนึ่ง แสงดาบเงากระบี่สายลมหนาวประกายโลหิตพัวพันกันอยู่กลางอากาศไม่หยุด เสียงระเบิดดังขึ้นต่อเนื่องไม่ขาดสาย ทันใดนั้นก็มีเสียงแหวกอากาศดังลั่น เส้นไหมสีเขียวมากมายเป็นผืนถาโถมออกมาจากทั่วทุกสารทิศครอบลงมาหา อินหลิว อินหลิว เดิมทีพลังสูสีทัดเทียมกับผีร้ายเกราะดำ แต่เมื่อพบการลอบจู่โจมอย่างไม่ทันตั้งตัวเช่นนี้ สีหน้าจึงเปลี่ยนไปทันทีเขาสูดลมหายใจเข้าโดยสัญชาตญาณ รอบร่างเปล่งแสงสีครามชั้นหนึ่งออกมาฝืนรับการโจมตีนี้ไว้ เสียงฉึบดังขึ้นหลายครั้ง แสงเรืองรองรอบร่างของอินหลิว ทอแสงวูบวาบเขาพลาดพลั้งเสียหลักวูบเดียวก็ร่วงลงไปอย่างรวดเร็ว ผีร้ายเกราะดำเห็นเช่นนี้ร่างกายจึงดิ่งลงมาฝ่ามือสองข้างพร่าเลือนวูบหนึ่งส่งการโจมตีออกไป พริบตาเดียวก็สร้างเงาฝ่ามือสีดำแถบหนึ่งพุ่งพรวดไปเบื้องล่าง อินหลิว เห็นเช่นนี้ดวงตาพลันทอประกายเย็นเยียบอเคล็ดกระบี่ที่มือเปลี่ยนท่าทันที เกิดเสียงกังวานใส แสงกระบี่ส่องสว่าง เงากระบี่สีครามผืนใหญ่กลายเป็นคลื่นกระบี่ชั้นแล้วชั้นเล่าประจันหน้ากับเงาฝ่ามือสีดำที่กดลงมาด้านล่าง เสียงปังปังดังขึ้นติดติดกัน แสงสีครามกับสีดำกลางอากาศเปล่งแสงเจิดจ้าส่องบริเวณที่เดิมมืดสลัวจนสว่างไสว ผนังถ้ำสี่ทิศแปดทางถูกปลายคลื่นพลังกวาดจนฝุ่นฟุ้งก้อนหินปลิวว่อน ทว่าแม้อินหลิวจะต้านการโจมตีของผีร้ายเกราะดำเอาไว้ได้ แต่ความเร็วที่ร่วงลงมาก็เพิ่มขึ้นหลายเท่า แรงสะท้อนกลับยิ่งทำให้เขาไม่อาจตั้งหลักได้แม้แต่น้อย สุดท้ายจึงไม่ทันระวังร่วงลงไปในพายุหมุนปราณสีดำมหึมาลูกหนึ่งแล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ภาพเปลี่ยนไปอีกครั้งภาพถัดมาที่ปรากฏคือแท่นบูชาที่ก่อจากศิลายักษ์สีดำนับไม่ถ้วนแห่งหนึ่ง รอบด้านมีหมอกสีดำขมุกขมัว ทันใดนั้นอสนีบาตก็ร้องคำรามสายฟ้าแลบแปลบปลาบบนท้องนภาระลอกคลื่นสายหนึ่งก่อตัวขึ้นกลางอากาศปราณสีดำนับไม่ถ้วนรวมตัวกันจากทั่วทุกสารทิศกลายเป็นพายุหมุนปราณสีดำลูกหนึ่ง ต่อจากนั้นแสงสีครามเส้นหนึ่งก็พุ่งออกจากพายุหมุนร่วงดิ่งลงมาหน้าแท่นบูชา ปังเสียงดังสนั่นแผ่นดินยุบลงไปเป็นหลุมภายในหลุมคืออิหลิวที่นอนแผ่หลาทั้งที่มือยังถือกระบี่ยาวสีครามเอาไว้ท่าทางเหมือนหมดสติ หลิ่วหมิงมองภาพตรงหน้าแล้วอดไม่ได้ยิ้มจืดเจือนในใจนี่ยายจึงเหมือนภาพตอนตนเข้ามาในยมโลกเมื่อตอนนั้น ทว่าภาพถัดมากลับทำให้เขาเปลี่ยนสีหน้าอย่างมากอีกครั้ง ท่ามกลางไอหมอกสีดำทั่วท้องฟ้ากับสายลมแรงสีดำที่โถมเข้าปะทะชายหนุ่มผู้สวมอาภรณ์สีเทาในมือถือกระบี่ยาวสีครามหน้าตาเหมือนเผ่ายมโลกไม่ผิดเพี้ยนผู้หนึ่งกำลังพุ่งเร็วจีไปด้านหน้าพร้อมกับแสงสีน้ำเงินเรืองๆรอบร่าง แต่ดูจากวิชาที่เขาใช้เห็นชัดว่าเขาเป็นผู้ฝึกฝนเผ่ามนุษย์คนหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัยไม่ต้องพูดมากคนผู้นี้ก็คืออิหลิวนั่นเอง ต่อจากนั้นภาพเนินเศษศิลาป่าวงกตใบไม้เลือดค่ายกลตะวันระอุหุบเขาวายโยแยกร่างภาพทุกสิ่งที่หลิวหมิงเพิ่งพบเจอเหล่านี้ก็ฉายขึ้นมา หลังจากนั้นก็กลับกลายเป็นภาพท้องฟ้าเหนือเนินดินน้อยอันรกร้างยิ่งนักแห่งหนึ่งสองเท้าของอิหลิวเหยียบอยู่บนศีรษะของผีร้ายหน้าตาดุร้ายรอบร่างมีปราณสีดำชั้นแล้วชั้นเล่าวนเวียนไม่หยุด เคล็ดวิชากระดูกดำหลิ่วหมิงจ้องปราณสีดำจางๆรอบร่างอิหลิวอย่างไม่ละสายตาในใจตกตะลึงนี่เป็นพาพยายามปราณสีดำก่อตัวรอบร่างหลังฝึกฝนเคล็ดวิชากระดูกดำได้ขั้นหนึ่งชัดๆฝั่งตรงข้ามของอิหลิวยังมีผีร้ายหน้าตาโหดเหี้ยมที่มีเขาสองข้างบนหัวสูง 7-8 จ้างงออีกตนยืนอยู่ในมือของมันถือกระบองยักษ์สีดำขลับยาว10 กว่าจ้างงอแท่งหนึ่งลากกับพื้นพลางคำรามเสียงดังใส่อิหลิว นี่มันราชาผีอิหลิวลิ่วยินปรมาจารย์ลิ่วยินแม้ก่อนหน้านี้หลิวหมิงจะคาดเดาในใจไว้บ้างแล้วแต่เมื่อเห็นภาพสุดท้ายก็ไม่ได้โพล่งออกมาน้ำเสียงมีความตื่นเต้นแฝงอยู่นิดๆทันทีที่อินหลิวได้ยินคำนี้ร่างกายพลันสะท้านเฮือกหันมามองหลิวหมิงเงียบๆจากนั้นจึงเลื่อนสายตากลับไปยังกระจกสีเทาอีกครั้งโดยไม่พูดคำใด ภาพบนกระจกสีเทายังดำเนินต่อไปครั้งนี้เป็นหุบเขาที่มีหมอกปั่นป่วนแห่งหนึ่งอินหลิวผู้สีหน้าซีดเผือดกำลังขี่กระบี่อย่างรวดเร็วขณะที่ร่างกายโงนอเงนอเขาดูเหมือนบาดเจ็บหนักน่าจะกำลังถูกศัตรูแข็งแกร่งตนใดไล่ล่าสังหารอยู่ ปรากฏว่าเมื่อทะลุผ่านจุดที่เมฆหมอกรายล้อมกลับถูกรอยแยกมิติที่ปรากฏขึ้นกระทันหันเส้นหนึ่งกลืนหายเข้าไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นชายหนุ่มก็ปรากฏตัวบนเกาะมหึมาแห่งหนึ่งหลิ่วหมิงตกตะลึงเกาะแห่งนี้คือบ้านเกิดของเขาเกาะอเวนอชวน ภาพในกระจกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว มันฉายภาพยาม อินหลิว ท่องไปบนเกาะอวีนอชวนภาพแล้วภาพเล่า แต่ข้างกายเขามีผียักษ์หน้าตาดุร้ายที่มีเขาคู่บนศีรษะตนหนึ่งกับโครงกระดูกที่มีเปลวเพลิงสีทองเป็นประกายในเบ้าตาสองข้างร่างหนึ่งอยู่ด้วย สุดท้ายเมื่อ อินหลิว กำราบศัตรูแข็งแกร่งทั้งหมดในแดนสมุทรรอบด้านสำเร็จ ค้นหาสถานที่นับไม่ถ้วนจนทั่วทุกแห่งก็ยังหาทางกลับบ้านไม่พบ เขาจึงกลับไปยังเกาะยักษ์ยามแรกเริ่มอย่างหมดหนทางแล้วตั้งรกรากอยู่บนยอดเขาแห่งหนึ่ง ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ก่อตั้งสำนักขนาดเล็กแห่งหนึ่งแล้วเริ่มเปิดรับศิษย์ที่แห่งนั้นก็คือนิกายปีศาจ นิกายภายใต้การนำของเขาเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวันจนใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนั่นเป็นภาพแห่งความรุ่งเรืองถึงขีดสุด เวลาปีแล้วปีเล่าผันผ่านชายหนุ่มค่อยๆแก่ชราสุดท้ายอายุขัยก็หมดภาพสุดท้ายบนบานกระจกหยุดลงตรงช่วงเวลาก่อนที่ชายหนุ่มจะละสังหาร หลิ่วหมิงรั้งสายตากลับมาก่อนจะสูดหายใจลึกเฮือกหนึ่ง จากนั้นหันหน้าไปมองอินหลิวแววตาแปลกใจเต้นระริกในดวงตาตอนที่ 1107 สงครามกับเงาในกระจกต้น เมื่อมาถึงตอนนี้ไหนเลยหลิ่วหมิงจะไม่รู้ความเป็นมาที่แท้จริงของอินหลิวอีก อินหลิวที่อยู่ตรงหน้าก็คือร่างกลับชาติที่มาเกิดในยมโลกของปรมาจารย์ผู้ก่อตั้งนิกายปีศาจบนแผ่นดินอวิเอนอชวน แล้วยังเป็นลิ่วยินศิษย์ลับที่หายตัวไปเมื่อนานมาแล้วของนิกายยอดบริสุทธิ์อีกด้วย การกลับชาติมาเกิดเดิมทีเป็นเรื่องเล่าลืออันเลื่อนลอย แต่เวลานี้หลิ่วหมิงอยู่ในแดนยมโลกซึ่งเป็นสถานที่แห่งการกลับชาติมาเกิดในตำนาน ดังนั้นแม้เขาจะตกตะลึงแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่เชื่ออย่างสิ้นเชิง ทว่ายังไม่ทันที่หลิ่วหมิงจะเอ่ยปากถามไถ่ให้กระจ่าง บานกระจกสีเทาเบื้องหน้าอินหลิวก็กระเพื่อม อินหลิว อีกคนหนึ่งปรากฏตัวแล้วก้าวเดินออกมาจากกระจกด้วยใบหน้าเฉยชา ยืนอยู่เบื้องหน้าอินหลิวไม่ไกลนัก กระจกยักษ์กระพริบวูบวาบสองครั้งก่อนจะเปล่งแสงสว่าง เงาสะท้อนทั้งสองที่แต่งตัวเหมือนหลิ่วหมิงกับอินหลิวราวกับได้รับสัญญาณบางอย่าง พวกเขาเผยสีหน้าเหี้ยมเกรียมแล้วแยกย้ายกันโถมเข้าใส่หลิ่วหมิงกับอินหลิว ขณะที่เงาสะท้อนของหลิ่วหมิงลอยอยู่กลางอากาศ แสงสีดำก็ส่องสว่างบนร่างกายถูกแสงสีดำข้นชั้นหนึ่งคลุมไว้ จากนั้นฝ่ามือก็ทอแสงสีดำวูบหนึ่ง นิ้วทั้ง10งอกกรงเล็บคมสีดำยาวครึ่งถืออตะปบลงมาที่ศีรษะของหลิ่วหมิงพร้อมกับแสงสีดำสายแล้วสายเล่า สมาธิเกินกว่าครึ่งของหลิ่วหมิงอยู่กับตนเองที่อยู่เบื้องหน้าตลอดเวลาเมื่อเห็นภาพตรงหน้าสีหน้าจึงเปลี่ยนไปทันทีเขาสะกิดปลายเท้าร่างกายขยับวูบเดียวรีบถอยไปด้านหลัง ร่างกายของเขาเพิ่งจะพุ่งถอยแสงกรงเล็บสีดำรูปจันทร์เสี้ยวห้าสายก็ทะลุผ่านเงาติดตาที่เขาทิ้งไว้ โจมตีครั้งแรกพลาดดวงตาของหลิ่วหมิงร่างสีดำก็ฉายแววเหี้ยมเกรียมเพลิงมารสีดำอันดุดันสายหนึ่งผุดขึ้นบนร่างในทันใดบนร่างเกิดเสียงระเบิดดังเปรี้ยงปร้างก่อนที่ร่างกายจะขยายพรวดอาภรณ์ตัวยาวถูกดันจนฉีกขาดครึ่งท่อนบนเปิดเปลือยบนผิวมีลวดลายมารสีดำประหลาดสายแล้วสายเล่าปรากฏขึ้น เงาคนพุ่งหายไปร่างกายของหลิ่วหมิงปรากฏตัวห่างออกไปหลายสิบจ้างอสีหน้าทะมึงทึงดั่งสายน้ำหลิ่วหมิงร่างสีดำตรงหน้ากำลังใช้การกลายร่างเป็นปีศาจซึ่งเขาคุ้นเคยดีสองมือกับสองเท้าล้วนมีกรงเล็บคมงอกออกมายาวเฟื้อยอีกทั้งลมปราณยังเพิ่มขึ้นไม่หยุดพริบตาเดียวบรรลุถึงจุดสูงสุดของระดับแก่นแท้ หลิ่วหมิงเห็นเช่นนี้สายตาพลันเย็นชาพลังหลังจากกลายร่างเป็นปีศาจเขารู้ดียิ่งกว่าใครน่าเสียดายที่เขาไม่อาจควบคุมพลังนี้ได้และยิ่งไม่กล้าเปิดเผยต่อหน้าผู้คนยามนี้เผชิญหน้ากับตนเองที่กลายร่างเป็นปีศาจในใจหวั่นเกรงเพียงใดคิดดูก็รู้ หลิ่วหมิงสูดหายใจลึกยาวเฮือกหนึ่งมือใช้เคล็ดวิชาอย่างเร็วไวแสงสีเหลืองเข้มสว่างขึ้นเบื้องหน้าเขาเรียกมุกบรรพตธารา2 เม็ดออกมาคุ้มกันด้านหน้ากับด้านหลังเอาไว้ ไอหมอกสีเหลืองเข้มผืนใหญ่ทะลักออกมาจากมุกบรรพตธาราก่อนจะล้อมทั้งร่างของเขาไว้ด้านใน อีกด้านหนึ่งอินหลิวกับร่างสะท้อนของเขาก็เริ่มต่อสู้กันอย่างดุเดือดเช่นกันแสงเจิดจ้าสองดวงพุ่งปะทะกันมองไม่เห็นร่างกายของทั้งสองฝั่งได้ยินเพียงเสียงดังสนั่นดุจอสนีบาทคำรามยามพลังเวทปะทะเท่านั้น หลิ่วหมิงไม่มีเวลาสนใจสถานการณ์ฝั่งอินหลิวแรงกดดันอันน่าหวาดกลัวของหลิ่วหมิงร่างสีดำหลังจากกลายร่างเป็นปีศาจทำให้เขาไม่มีเวลาสนใจรอบข้างแม้แต่น้อย ดวงตาของหลิ่วหมิงร่างปีศาจเปล่งแสงสีแดงก่อนแหงนหน้าคำรามดุดันใส่ท้องฟ้าเงาเลือนรางสีดำโฉบวูบอึดใจต่อมาก็หายไปจากสายตาของหลิ่วหมิง หลิ่วหมิงเปลี่ยนสีหน้าไปทันทีปากท่องมนต์รวดเร็วยิ่งนักเพื่อบังคับมุกบรรพตธารา2 เม็ดข้างกายไอหมอกสีเหลืองเข้มม้วนมารอบร่างก่อตัวเป็นลูกบอลหมอกสีเหลืองเข้มขนาดหนึ่งจ้างงอกว่าลูกหนึ่งรอบตัวเขา เขาเพิ่งจะทำสิ่งเหล่านี้เสร็จเงาดำก็โผล่มาด้านหลังหลิ่วหมิงร่างปีศาจปรากฏตัวดุจภูตพรายเงานั่นแขนขยับวูบเดียวมือมารสีดำสนิทข้างหนึ่งพลันกลายเป็นเงาเลือนรางสายหนึ่งฟันลงมาประหนึ่งฟันดาบ ฉึบฉึบไอหมอกสีเหลืองเข้มเมื่ออยู่ต่อหน้ามือมารกลับประหนึ่งกระดาษถูกฟันขาดเป็นรูในพริบตามือมารสีดำกำลังจะฟันเข้าที่ลำคอของหลิ่วหมิง ในตอนนี้เองแสงสีเหลืองดวงหนึ่งพลันสว่างวาบมุกกลมสีเหลืองเข้มขนาดหนึ่งชื่ออกว่าลูกหนึ่งโผล่ออกมาจากด้านหลังของหลิ่วหมิงมือมารสีดำตะปบลงบนมุกกลมอย่างหนักหน่วงจนเกิดเสียงโลหะปะทะกันดังลั่น ชิงอมุกบรรพตธาราระเบิดแสงสีเหลืองดวงหนึ่งออกมาทำให้หลิ่วหมิงร่างปีศาจกายสะท้านทั้งร่างถูกกระแทกปลิวออกไปหลายจ้างงอแล้วถอยหลังอีกหลายก้าวกว่าจะตั้งหลักได้ หลิ่วหมิงพรูลมหายใจเบาๆร่างกายขยับวูบหนึ่งฉวยโอกาสดึงระยะห่างจากหลิ่วหมิงร่างปีศาจ เขามีความเร็วของวิชาท่าร่างเป็นจุดเด่นมาตลอดแต่สิ่งเหล่านี้เมื่อเทียบกับหลิ่วหมิงร่างปีศาจเขากลับด้อยกว่าอยู่ไม่น้อยแต่นี่เป็นสิ่งที่เขาคาดคิดเอาไว้แล้ว ต่อจากนั้นหลิ่วหมิงท่องมนต์อย่างไม่ลังเลสักนิดไอหมอกสีเหลืองเข้มที่วนเวียนรอบร่างปั่นป่วนอยู่ชั่วพริบตาก่อนแผ่ขยายจากหนึ่งจ้างงอกว่ากลายเป็น10กว่าจ้างงอพร้อมกับที่แสงกระบี่สีเทาสายหนึ่งพุ่งพรวดออกมาจากกลางของเขามันทอแสงวูบหนึ่งก่อนจะกลายเป็นเงากระบี่สีเทามากมายเป็นผืนล้อมเข้าหาหลิ่วหมิงร่างปีศาจอย่างมืดฟ้ามัวดิน ดวงตาของหลิ่วหมิงร่างปีศาจทอแสงสีแดงฉานพลางคำรามเบาๆเขายกมือขึ้นทันใดนั้นแสงกระบี่สีดำสายหนึ่งก็พุ่งพรวดออกจากกลาง หลิ่วหมิงที่อยู่กลางไอหมอกสีเหลืองเข้มเห็นเช่นนี้สีหน้าก็เคร่งเครียดทันที แสงกระบี่สีดำทอแสงวูบหนึ่งแล้วกลายเป็นเงากระบี่สีดำผืนหนึ่งพาเสียงกระบี่ดังหวีดหวิวประจันหน้ากับเงากระบี่สีเทาที่รุมล้อมเข้ามา แสงกระบี่สีเทากับสีดำสองสีโรมรันกันก่อนจะแตกสลายตามกันไปเสียงดังอสนีบาทคำรนพลังสูสีทัดเทียม หลิ่วหมิงสีหน้าแปรเปลี่ยนไปมาแม้จะเลือนรางแต่สิ่งที่อยู่ในเงากระบี่สีดำนั่นก็คือกระบี่วิญญาณมืดแม่ลูกเพียงแต่รัศมีกระบี่มีแสงสีดำคลุมอยู่ชั้นหนึ่งจึงดูต่างออกไปเล็กน้อย หากเป็นเช่นนี้หมายความว่าค่ายกลอนทการก่อเกิดไม่เพียงสร้างร่างที่คัดลอกระดับพลังและวิชามาทุกอย่างแม้แต่อาวุธเวทที่ตัวก็เหมือนกันทุกประการด้วย หลิ่วหมิงคิดถึงตรงนี้สีหน้าก็ดำทะมึนอย่างสิ้นเชิง แม้หลิ่วหมิงร่างปีศาจจะท่าทางเกรี้ยวกราดแต่ไม่ได้สูญเสียสติปัญญาไปแม้แต่น้อยเขาโบกมือส่งเคล็ดกระบี่สายหนึ่งออกมาเงากระบี่สีดำที่กระจุกอยู่ด้วยกันเปล่งแสงวูบหนึ่งก่อนจะบินกลับมาประสานเป็นหนึ่งอย่างว่องไวกลายเป็นเงากระบี่สีดำมหึมาขนาด100จ้างอเล่มหนึ่งวาดผ่านอากาศลงมาเบาๆทันใดนั้นเงากระบี่สีเทาทั่วท้องฟ้าก็ถูกฟันแหวกเป็นช่องว่างขนาดยักษ์ช่องหนึ่ง ทันที่ช่องว่างปรากฏเส้นสีดำเส้นหนึ่งก็พุ่งพรวดออกมาจากในนั้นหลิ่วหมิงร่างปีศาจฉวยโอกาสโถมเข้ามาอย่างรวดเร็ว หลิ่วหมิงคำรามเบาๆสองมือถูกันอย่างแรงทันใดนั้นอสนีบาทสีทองหนาเท่าชามข้าวเส้นหนึ่งก็ผุดออกมาจากกลางฝ่ามือของเขาแล้วฟาดเข้าใส่ศีรษะของหลิ่วหมิงร่างปีศาจ หลิ่วหมิงร่างปีศาจเปลี่ยนสีหน้าไปทันทีประหนึ่งหวั่นกลัวอสนีบาทสีทองอยู่เล็กน้อยร่างกายขยับวูบหนึ่งหลบออกไปหนึ่งจ้างงอกว่าทันที หลิ่วหมิงแค่นเสียงหยันเคล็ดวิชาที่มือควบคุมสายฟ้าสีทองเส้นหนาให้เลี้ยวอย่างคาดคิดไม่ถึงแล้วฟาดซ้ำอย่างแรง ครั้งนี้หลิ่วหมิงร่างปีศาจหลบไม่ทันบื้อมอเสียงระเบิดดังสนั่นร่างกายถูกอสนีบาทสีทองโจมตีจนปราณมารสีดำรอบร่างปั่นป่วนถูกอสนีบาทสีทองฟาดสลายไปกว่าครึ่งเส้นสายฟ้าสีทองนับไม่ถ้วนวิ่งไปบนร่างของเขา เสียงครางเจ็บปวดประหนึ่งสัตว์ร้ายดังออกมาจากกลางสายฟ้า ใบหน้าของหลิ่วหมิงเผยสีหน้ายินดีจางๆวิชาสายฟ้าสวรรค์เป็นดาวข่มของปราณมารทั้งมวลอย่างแท้จริง หลิ่วหมิงรีดเร้นพลังเวททั่วร่างก่อนจะยกแขนขึ้นอีกครั้งสายฟ้าสีทองหนากว่าเดิมเส้นหนึ่งพุ่งพรวดจากมือเขาแล้วฟาดใส่หลิ่วหมิงร่างปีศาจรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ในตอนนี้เองร่างของหลิ่วหมิงร่างปีศาจที่ถูกสายฟ้าสีทองหุ้มอยู่ก็มีแสงกระบี่สีม่วงสายหนึ่งพุ่งพรวดออกมาขวางหน้าอสนีบาตสีทองเอาไว้ เปรี้ยงแสงกระบี่สีม่วงปล่อยสายฟ้าสีม่วงสายแล้วสายเล่าออกมาขวางวิชาสายฟ้าสวรรค์ไว้ในพริบตา หลิ่วหมิงร่างปีศาจฉวยช่องว่างเพียงพริบตานี้พุ่งเร็วจีออกจากสายฟ้าสีทองแล้วร่อนลงพื้นห่างไป10 กว่าจ้างงอ ทว่าแม้เป็นเช่นนี้หัวไหล่ข้างซ้ายของเขาก็ยังไม่เกรียมเป็นแถบเกือบครึ่งร่างหลุดพ้นจากสภาพปีศาจ ดูจากลมปราณแล้วเห็นชัดว่าได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเวลานี้แสงกระบี่สีม่วงเส้นนั้นพุ่งกลับมาวนรอบกายหลิ่วหมิงร่างปีศาจมันก็คือกระบี่ขู่หลุนนั่นเองทว่ากระบี่เล่มนี้รับการโจมตีจากวิชาสายฟ้าสวรรค์ไปอย่างจังแสงบนตัวกระบี่จึงหม่นหมองไปเล็กน้อยดูเหมือนพลังจิตวิญญาณจะเสียหายไม่เบา หลิ่วหมิงดวงตาทอประกายวูบหนึ่งร่างกายก็พลันโถมเข้าใส่หลิ่วหมิงร่างปีศาจปราณดำรอบร่างพวยพุ่งออกมาบ้าง ในตอนนี้เองแรงกดดันอันรุนแรงจากกระบี่กลางท้องฟ้าก็กดทับลงมากระบี่วิญญาณมืดแม่ลูกของหลิ่วหมิงร่างปีศาจกลายเป็นเงากระบี่ยักษ์สีดำแล้วฟันฉับลงมาที่ศีรษะของหลิ่วหมิง หลิ่วหมิงสีหน้าเคร่งเครียดไปวูบหนึ่งก่อนจะหยุดร่างไว้ปราณสีดำบนร่างเพิ่มทวีจากนั้นเขาพลันเปล่งเสียงตวาดพร้อมกับต่อยกำปั้นที่มีปราณสีดำเวียนวนออกมาหมัดเหมือนช้าแต่ความจริงรวดเร็วยิ่งนัก เงาหัวพยัคฆ์สีดำขนาดเท่าบ้านตัวหนึ่งร้องคำรามแล้วทะยานออกมาโจมตีเงากระบี่ยักษ์เสียงดังสนั่น เสียงระเบิดดังสนั่นสะเทือนฟ้าเงาหัวพยัคฆ์สีดำระเบิดหายไปเงากระบี่ยักษ์ก็ถูกหนึ่งหมัดกระแทกปลิวออกไปเช่นกัน หลิ่วหมิงร่างปีศาจได้จังหวะพักหายใจชั่วครู่ลวดลายมารบนร่างที่สลายไปก็ฟื้นคืนดังเดิมในเวลาเดียวกันแสงสีดำก็กวาดผ่านบนร่างทำให้ลมปราณอันสับสนสงบลง หลิ่วหมิงเห็นเช่นนี้ก็นึกหวั่นใจจึงไม่ไล่โจมตีต่อแต่สะบัดมือส่งเคล็ดกระบี่สายหนึ่งออกมาเงากระบี่สีเทากลางอากาศเริ่มผสานกลายเป็นกระบี่ยักษ์ร้อยจ้างงอเล่มหนึ่งลอยอยู่เหนือศีรษะ ในเวลาเดียวกันนี้มือของเขาก็ตบลงข้างเอวปราณดำสองก้อนห่อออกมาจากในถุงหล่อเลี้ยงวิญญาณเขาเรียกเซียเอ๋อกับเฟยเอ๋อออกมา เวลานี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจตัวเลียนแบบของตนคนนี้ตรงหน้าไม่เพียงมีระดับพลังและอาวุธเหมือนกับตนแม้แต่ประสบการณ์การต่อสู้ก็ไม่ด้อยกว่าตนสักนิดหากไม่ทุ่มเต็มกำลังคงเอาชนะไม่ได้แน่นอน ทันทีที่เซียเอ๋อกับเฟยเอ๋อปรากฏตัวปราณดำรอบร่างก็รวมตัวเป็นร่างจริงสำหรับต่อสู้ทันที ทว่าพริบตาที่หัวบินกับแมงป่องกระดูกปรากฏตัว กระจกยักษ์ในมิติสีเทาก็มีปฏิกิริยาอีกครั้ง ปราณสีเทาไหวกระเพื่อมทันใดนั้นลำแสงสีเทาสองสายก็พุ่งพรวดออกมาล้อมร่างของแมงป่องกระดูกกับหัวบินเอาไว้ หลิ่วหมิงสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีบานกระจกทอแสงสีเทาทว่าไม่ทราบเพราะเหตุใดบนกระจกจึงไม่ปรากฏเรื่องราวก่อนหน้านี้ของแมงป่องกระดูกกับหัวบิน แสงสีเทาส่องสว่างวูบหนึ่งข้างกายหลิ่วหมิงร่างลวงก็มีอสูรเลี้ยงเพิ่มมาสองตัว เป็นแมงป่องกระดูกกับหัวบิน หลิ่วหมิงเห็นเช่นนี้ก็ลอบคร่ำครวญในใจ เดิมเขาหมายจะเรียกอสูรเลี้ยงทั้งสองตัวออกมาช่วยตนอีกแรง คิดไม่ถึงว่าค่ายกลอนทการก่อเกิดกลับมีผลกับอสูรเลี้ยงด้วย จะให้ช่วยเหลืออันใดคงไม่มีหวังแล้ว คิดถึงตรงนี้เขาก็พลูลมหายใจเฮือกหนึ่งแต่ในใจกลับเยือกเย็นขึ้นอย่างประหลาด เขางอนิ้วแล้วสะบัดกระบี่ยักษ์สีเทาเหนือศีรษะขยับวูบเดียวหายไปกับอากาศ อึดใจต่อมากลับปรากฏเบื้องหน้าหลิ่วหมิงร่างลวงแล้วฟันลงมาหนึ่งกระบี่อย่างไม่เกรงใจสักนิด หลิ่วหมิงร่างลวงคำรามเบาๆแล้วสะบัดมือข้างหนึ่งกระบี่ยักษ์สีดำที่ลอยอยู่เหนือศีรษะพุ่งเข้าประจันหน้าทันที กระบี่ยักษ์สีเทากับสีดำสองเล่มปะทะกันดังสนั่นจนน่าตกใจ ทั้งสองฝ่ายยังคงพลังทัดเทียมโรมรันกันอย่างตัดสินแพ้ชนะไม่ได้